รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมวันนี้ผมกลับมาประจำการอีกแล้วกับตรงหน้าท่านผู้ชมเชื่อว่าทุกท่านหลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีกับว่ามันคือรุ่นไหนอะไรยังไงเพราะมันคือรุ่นที่ครองใจมหาชนคนไทยจริงๆนึกอะไรไม่ออกให้ออก Alphard มันคือ Toyota Alphard ตัวย่อยอะไรยังไงพาผมเดินชมสีสันรอบคันกับรายละเอียดของตัวรถจะเล่าให้ฟังกันในรถเพราะว่ามันคือ Toyota Alphard ปี สองพันสิบเอ็ด กับเครื่องยนต์เบนซินล้วน สองพันสี่ร้อย ซีซี กับรหัสย่อย สองจุดสี่ วี นะครับผมวันนี้มานำเสนอแล้วในช่อง Smart Car นะครับผมเป็นคันแรกที่ขาย Alphard รีวิว Alphard ก็ว่าได้นะครับผมหลังจากที่เล็งไว้นานเอ๊ะจะรีวิวคันไหนดีวันนี้ถือโอกาสดีๆมารีวิวกับเจ้าของคาแคร์นะครับผมผมอยู่ที่คาแคร์นะครับผมเจ้าของคันนี้เป็นเจ้าของคาแคร์ที่นี่เพราะฉะนั้น สื่อให้ทราบวันนี้ว่า คุณสามารถเปิด car care ได้แสดงว่าคุณก็ดูแลรถคุณดีอย่างยิ่ง ก็เลยเลือกที่จะมารีวิวให้กับผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ตามหา Alphard ในหน้าหนาวนี้รถอเนกประสงค์รถครอบครัววิ่งทางไกลนั่งสบายเจ็ดที่นั่งเสียภาษี ไม่แพงเป็นรถป้ายขาวดำเหมือนรถเก๋งนะครับผม Toyota Alphard คันนี้บอกเลยว่าแหมสุดๆจริงๆนะมากับกุญแจรีโมทนะครับผมเราสามารถกดรีโมทเปิดประตูได้จากด้านนอกนะฮะผู้โดยสารขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากนะฮะสิ่งที่ Alphard ครองใจผู้บริโภคนั่นก็คือมีประตูสไลด์สองบานซ้ายขวานะครับผมสามารถเดินทะลุจากขวาไปซ้ายซ้ายมาขวาขึ้นของขนสัมภาระมันเลยง่ายตอบโจทย์สำหรับคนที่หารถครอบครัวนะครับผมผู้ใหญ่นั่งสบายเด็กวิ่งเล่นในรถได้นี่คือสิ่งที่ Toyota Alphard มอบให้กับชาวโลกนะครับผมบอกเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมตัวรถสีดำภายในสีครีมตามสไตล์รถ Luxury Premium Car เหมือน Mercedes-Benz ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมตัวรถสีดำภายในสีครีมต้องมีลายไม้ตัดนะฮะเพิ่มความเป็นมีมิติดูความเป็นหรูหรา Luxury คันนี้ตอบโจทย์สุดยอดจริงๆกับ Toyota Alphard คันนี้ขออนุญาตสตาร์ทรถสักนิดหนึ่งเป็น push start ด้วยนะครับผมแหมจะพูดไปแล้วหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับผมขออนุญาตปิดประตูรถสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เราเป็นคนขับเนี่ยสามารถเปิดประตูให้กับผู้โดยสารได้บางทีพาลูกพาเต้าพาคุณพ่อคุณแม่พาคุณเมียคุณภรรยาคุณกิ๊ก ไปเที่ยวไหนก็ เราคนขับสิครับแหมผู้ชาย จะให้สาวๆขับก็ไม่ใช่เรื่องก็จะให้ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่มาขับไม่ใช่เรื่องขับเพราะฉะนั้นต้องมีปุ่มให้เรานี่ครับผมสามารถเปิดปิดรถจากในรถได้นะครับผมสมมุติว่าอ่าคุณภรรยาของเราจะลงรถ นะฮะไปจอดถึงที่ห้างแล้วนะครับผมแล้วก็เปิดให้คุณภรรยานะเปิดดูสิครับแม่ไฟฟ้าคุณภรรยาของเรานะครับใส่บูทส้นเท้าสูงครับก้าวลงไปอย่างสง่างามนะครับภาพมาเต็มเลยครับแหมอย่าลื่นล้มพอนะครับผมนะลงเสร็จปิดครับนะครับมาไอ้สมชายไปจอดรถได้เราขับไปจอดเลยครับตามสไตล์นะครับผมดูแลต้องดูแลให้ถึงนะดูแลให้สุดเขามาด่าเราที่หลังไม่ได้นะครับผมนี่คือสิ่งที่สำคัญนะผมรถดีแล้วนะครับผมต้องปฏิบัติตัวดีด้วยนะครับผมรับรองว่าเมียให้ขึ้นมาซื้อรถแน่นอนแล้วคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มจริงๆหลังคากระจกสิครับผมนะฮะ panoramic เลยแหมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมว่ายังใช้งานได้จริงนะหนาวนี้นะครับผมเที่ยวดงเที่ยวดอยขึ้นเขาไปเที่ยวที่ไหนรับอากาศหนาวลมเย็นๆสบายๆได้จากซันรูฟคันนี้นะครับผมก็บอกได้เลยฮะกระจกบานใหญ่ๆเห็นชัดๆขับรถมองดาวนะครับผมไม่ได้มองสาวนะครับเดี๋ยวหัวแตกนะครับผมมากับตอนหน้านะครับผมก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะฮะกระดกขึ้นนะครับผมสำหรับระบายกลิ่นบางทีคุณภรรยาซื้อคุณกิ๊กซื้อทุเรียนขึ้นมาในรถนะฮะวิธีระบายกลิ่นนะเปิดกระจกข้างก็ลมตีเข้าหน้าอีก นี่แหละครับกดกระดกตรงนี้ครับดันขึ้นไปครับผมนี่ระบายกลิ่นนะครับผมนี่เอาผ่าเขามองให้ถึงขนาดนี้เลยว่าแหมคนไทยชอบซื้อทุเรียนขึ้นรถสิครับแหมระบายกลิ่นยังไงนี่ครับเปิดกระดกได้เลยนะครับผมก็ขับไปแล้วกลิ่นก็ออกนะครับผมนี่คือออปชันที่ Toyota Alphard คันนี้ให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆ เจ้าของเดิมพี่เจ้าของคาแคร์ก็ได้ติดจอ Android ใหญ่ๆ เหมือนจอทีวีเป็น home theater แล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับผมคุณใช้โทรศัพท์มือถือเป็นคุณก็ใช้ไอจอนี้เป็นเหมือนกันเพราะมันเป็น Android นะครับผมนะฮะมากับจอหลังตรงนี้ด้วยนะครับผมก็สามารถให้เป็น Entertainer Entertainment ในส่วนของผู้โดยสารเดินทางไกลร้องเพลงคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงกันไป ให้ลูกหลานดูการ์ตงการ์ตูนนะครับผมแป๊บเดียวครับผมกรุงเทพเชียงใหม่นี่หลับปื๊ดเดียวฮะนั่งสบาย Toyota Alphard เป็นหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ช่วงล่างทำออกมาได้ดีเป็นช่วงร่างรถเก๋งไม่ใช่รถกระบะเพราะฉะนั้นตามสไตล์รถเก๋งนะความนุ่มนวลต้องมา Luxury Premium ต้องมาเต็มและคันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการในรถเครื่องเครื่องยนต์ที่ทรงพลังของ Toyota บอกเลยว่าเป็นตัวเดียวกับ น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Camry นะครับผมใช้เครื่อง Toyota สองพันสี่ร้อย ซีซี ซึ่งบอกเลยว่าประหยัดอึดถึกทนอะไรหาง่าย ซ่อมง่ายไม่จุกจิกไม่พังง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะดูแลรักษาถึงเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วความโด่งดังของ Toyota นั่นก็คืออะไรที่ถูกหาง่ายนะฮะไม่ซ่อมไม่แพงไม่จุกจิก และ Toyota Alphard เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้เครื่องตัวเดียว กับ Camry เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องอะไรซ่อมแพงหาอะไรไม่ได้นะครับผมคันนี้บอกเลยว่า สองแสน กิโลไม่ใช่ปัญหากับ Toyota Alphard สำหรับรถวิ่งทางไกลเดินทางนะครับผมเพราะยังมีเลขไมล์ให้คุณวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับผมแท็กซี่บ้านเราวิ่งติดแก๊สยังวิ่งเป็นล้าน Alphard วิ่งไม่ถึงล้านนี่แหมตีตายแล้วครับผมออกใหม่ๆเกือบสี่ล้านวันนี้เปิดไม่ถึง ห้าแสน ถูกกว่าทุกที่แล้วครับผมในตลาดปี สิบเอ็ด สเปคนี้ขายกัน ห้าแสน กลางๆเนื่องจากเป็นเบนซินล้วนนะครับผมไม่มีไฮบริดไฟฟ้าเข้ามาให้วุ่นวายซ่อมแพงเปลี่ยนแบตทีเป็นแสนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมคันนี้เบนซินล้วนไม่จุกจิกสิครับผมนะฮะพามาเดินชมอีกครั้งกับตอนหลังของเขาที่ว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมประตูไฟฟ้าสไลด์ไปแล้วครับผมนะฮะนี่ครับปิดประตูหน้าสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับคือความสวยเดิมของเขาที่ดูแลได้ ตามสภาพกาลเวลาของเขาแอร์เย็นจริงๆนะคันนี้นะครับผมก็เป็นเจ็ดที่นั่งข้างหลังสามตรงกลางสองและคนขับหน้าอีกสองส่วนใครจะนั่งพื้นก็พิจารณากันเอาเองนะครับผมสำหรับครอบครัวกลางๆไซส์เล็กๆไม่กลางไซส์กลางไม่ถึงกับใหญ่มากก็คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณเมียนะครับผมคุณกิ๊กขับรถตามมาอีกคันสิครับอย่าให้มาคันเดียวกันตีกันตายไม่ได้นะครับผมนะนี่คือความสวยหรูอีกหนึ่งครั้งย้ำอีกทีนะ Toyota Alphard คือรถที่สุดยอดจริงๆขายดีที่สุดนะฮะขายดีไม่เป็นแพ้พวก Swift Yaris Jazz เลยนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักการเมืองดาราเซเลบนะฮะเพราะว่า ไปจอดรอที่ไหน ขึ้นลงตอนไหนก็ดูดีดูแพงเพราะว่ามันก็แพงจริงๆตอนออกมาสามล้านกับสี่ล้านนะครับผมแล้วแต่สเปคออปชั่นและคันนี้ออกรถศูนย์ไทยแลนด์ไม่ใช่รถ J Market หมดปัญหานะครับผมอะไรเช็คศูนย์ได้สบายทุกจุดนะครับผมนะครับผมนี่คือความสวยเดิมนะฮะเดี๋ยวผมกดดูให้ดูอันนี้แล้วกันครับผมนี่ประตูสไลด์กดจากรีโมทนะครับผมก็สามารถเปิดได้มันผมไปกดผิดด้านหรือเปล่าครับผมเนี่ยโยกทีนึงครับผมสไลด์แล้วครับผมนะฮะเวิร์ดนะครับผม หรูหราอลังการงานสร้างจริงๆนะครับผมรวมถึงฝาท้ายนะครับผมก็แหมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผม ฝาท้ายก็ไฟฟ้าปิดขึ้นลงไฟฟ้าอย่างว่าฮะต้องไฟฟ้าเพราะว่า มันบานใหญ่มันหนักสิครับผมกดจากในรถได้เลยคนขับนะพลขับนะครับผมนะครับผมสมศักดิ์กดหน่อยครับสมศักดิ์กดเลยครับฝาท้ายปุ๊บ ตึ๊ดหนึ่งตรงนี้ครับ ติดไหมเอ่ยติดแล้วครับผม จะมีเสียงร้องปี๊ดๆดูสิครับฝาท้ายกำลังเปิดครับผม นี่ครับ นะฮะ แหม่คุณนายมาเลยครับเข็นรถเข็นมาแต่ไกลต้องรีบเปิดฝาท้ายขนของมาเต็มเลยครับผมถามว่าซื้ออะไรฮะซื้อเหมือนเดิมครับซื้อซ้ำๆซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ครับมีความสุขขอให้ได้ซื้อพอแล้วครับผู้หญิงเรานะครับผมนะฮะเอาวางเก็บให้อย่างดีนะครับเราคนขับคุณนายขึ้นรถเปิดประตูหลังแล้วเปิดสไลด์อีกตอนนึงครับเปิดจากในรถกดปุ่มให้คุณนายขึ้นรถเลยครับประตูหลังซ้ายกดป้างครับผมเดี๋ยวนะฮะต้องกดแช่เลยครับ นี่ผมพูดบรรยายให้นึกภาพตามนะผมเชื่อเลยว่าหลายๆบ้านคงจะประสบพบเจอปัญหานะฮะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อมีแล้วยังซื้ออีกนะฮะนี่คือสไตล์ของผู้หญิงไทยเลยครับผมแหมรถทีไรซื้อเมื่อนั้นนะครับผมแต่รถคันนี้รถมาจุใจต้องซื้อแล้วครับผมกับ Toyota Alphard ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับผมนี่เดี๋ยวปิดฝาท้ายกดแช่ไว้นะผมฝาท้ายปิดเองไฟฟ้าสะดวกรวดเร็วจริงๆไม่ต้องลุกลงไปจากรถให้เสียเวลานะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car ภูมิใจนำเสนอว่าคันนี้จะตอบโจทย์ในหน้าหนาวนี้ให้คุณเดินทางไกลไปกับครอบครัวภรรยาลูกรักเมียรักนะครับผมนะฮะไปนัดเจอกิ๊กข้างหน้าเอานะครับผมก็หยอกเล่นนะครับผมอย่าไปซีเรียสวันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เจ้าของรถคันนี้คือเจ้าของ car care นะครับผมเปิดธุรกิจ car care เพราะฉะนั้นรถลูกค้ายังดูดีรถตัวเองต้องดูแลดีไม่แพ้อย่างแน่นอนใครได้ไปคันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดกับราคาที่เปิดออกไปในวันนี้ไม่ถึง ห้าแสน บาทนะผมตลาดขายกัน ห้าหก แสนนะผมปีสิบเอ็ดไปเช็คได้นะฮะไม่มีต่ำกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คันนี้สภาพสวยสมบูรณ์จัดว่าแล้วผมพาไปชมห้องเครื่องว่าสวยจัดแค่ไหนนะครับผมพร้อมวิ่งทางไกลหรือไม่ไปชมกันดีกว่าครับ มาครับผมได้เวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องเดิมๆกับเจ้า Toyota Alphard สองจุดสี่ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า กับเครื่องยนต์เบนซินที่บอกได้เลยว่าอึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม Toyota ขึ้นชื่อได้ว่าทำเครื่องยนต์ออกมาได้สุดยอดอลังการจริงๆใช้หลักวิธีคิดจากอะไรรู้ไหมครับ แท็กซี่บ้านเราสิครับผมโตโยต้าทั้งนั้นนะครับผมนอกจากจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สแล้ววิ่งกันเป็นล้านกิโลคันนี้มีเลขไมล์เพียงแค่ สองแสน กิโลถือว่ากำลังดีนะครับผมกับปีของเขานะฮะผมใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆอันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายที่บ้านนะถ่ายที่เจ้าของธุรกิจเจ้าของคาร์แคร์วันนี้มาขออนุญาตรีวิวถึงที่เลยนะครับผมสื่อให้เห็นได้ว่าคันนี้ดูแลรักษามาถึงนะครับผมเป็นคนที่รักรถถึงได้เปิดคาร์แคร์เพราะฉะนั้นรถที่ขายออกไปแสดงว่าใส่ใจมาอย่างดีคันนี้เป็นอีกคันที่เครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมตามสไตล์โตโยต้าอะไหล่ล้นเมืองครับผมมีปัญหาอะไรซ่อมไม่จุกจิกหาง่ายและก็ถูกด้วยครับผมพลาดไม่ได้จริงๆกับเจ้าโตโยต้า Alphard คันนี้รถครอบครัวอเนกประสงค์ที่พร้อมที่จะลุยเหนือตอนนี้ทางไกลหน้าหนาวมาแล้วต้องจัดลำนี้เท่านั้นนะผมว่างแล้วเดี๋ยวไปลองนั่งลองขับกันดีกว่าครับมาครับผมได้เวลามาทำการทดลองนั่งทดลองขับแต่วันนี้รถใหญ่ๆต้องให้พี่คราวขับเท่านั้นนะครับผมตามสไตล์นะครับผมมือขับประจำช่องสุดหล่อของเราคุณ Snappy ของเรานะครับผมมาแล้วครับผมอลังการจริงๆกับ Toyota Alphard นะครับแม่ผมมานั่งตอนหลังเนี่ยครับผมนี่ฮะมีกระจกด้วยนะครับผมกระจกนี่บานใหญ่อย่างกระจกรถทัวร์นะครับผมแม่มองรับอากาศได้อย่างจะสุจุใจจริงๆพอมาพร้อมกับซันรูฟนะครับผมใหญ่ๆนะครับผมนี่นะครับผมพี่ค้าพาเราไปไหนไม่ทราบวันนี้แต่สิ่งที่อยากทราบก็คือว่ามันนุ่มนวลสู้กับรถยุโรปได้หรือไม่ครับผมพี่ค้าครับผม
ใกล้เคียงครับผม
นะครับผมอย่างที่บอกฮะโตโยต้า Alphard เนี่ยทำ
ตามราคา
ตามราคาออกมานี่ราคาสามล้านปลายๆนะครับผมสู้
สามล้านกว่า
Mercedes-Benz ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าสู้ไม่ได้ขายไม่ได้แน่นอนและที่ เราเห็นในท้องตลาดขายดีจริงๆฮะอย่างกับรถคันละ สามสี่ แสนนะโตโยต้า Alphard เป็นอีกหนึ่งรุ่นอยู่ในใจใครหลายคนที่อยากจะมีรถ ครอบครัวเดินทางไกลนะครับผม
ขับเองได้
โตโยต้า Alphard ตอบโจทย์อย่างแน่นอนจากยอดขายจาก รถที่วิ่งกันบนถนนไปไหนก็เห็นคนนั่งคนใช้กันดาราเซเลบนักการเมืองใช้กันครบนะครับผมวันนี้เราไม่ต้องเป็นดาราไม่ต้องเป็นเซเลบไม่ต้องเป็นนักการเมืองราคาร่วงหล่นลงมาให้เราเป็นเจ้าของได้แล้วกับราคาที่ถูกกว่า Camry Civic แล้วครับผมไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับผมได้รถปีสิบเอ็ดเป็นเบนซินล้วนหมดปัญหาเรื่องไฮบริดไฟฟ้าที่เปลี่ยนแบตกันทีเป็นแสนไม่ต้องครับคันนี้ครับผมอะไรไม่จุกจิกหาง่ายตามสไตล์รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงครับผม
โอ้โหวันนี้มาคันใหญ่นะครับไปไหนดีครับน่าจะรับได้หลายท่านนะ
ได้น่าจะจุได้หลายคน
นั่นเลยครับแหมไม่ได้จริงๆนะพี่ขาวของเรานะครับผมช่วงนี้นะผมจะเปลี่ยนจากพี่ขาวเป็นพี่ขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมออกแนวสิบแปดบวกอย่างเดียวว่าแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็นต้องแพ งเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.